สวัสดีครับทุกท่านสำหรับสงครามรัสเซียยูเครนก็เข้าสู่การสู้รบกันวันที่ 1234 แล้วนะครับเราพบว่าในหลายแนวรบยังคงมีการปะทะกันอย่างหนักหน่วงส่วนการรบกันในบางพื้นที่ก็มีรายงานว่ายูเครนได้ใช้รถถังยานเกราะเข้าโจมตีตำแหน่งของรัสเซียอย่างเฉียบขาดนอกจากนี้ยูเครนยังได้ทำการโจมตีระยะไกลเข้าใส่ดินแดนของรัสเซียและสามารถทำลายโครงสร้างพื้นฐานทางการทหารของรัสเซียอย่างได้ผลซึ่งสถานการณ์ต่างๆจะมีความคืบหน้าอย่างไรแอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานข่าวของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ ทุกท่านครับจากรายงานล่าสุดพบว่าโรงงานผลิตโดรนแบบซาเฮดที่ตั้งอยู่ใกล้กับกรุงมอสโกถูกโดรนระยะไกลของยูเครนเข้าโจมตีเดิมทีโรงงานแห่งนี้ผลิตชิ้นส่วนสำหรับเครื่องบินรบแบบมิก 29 และมิก 31 แต่ว่าตอนนี้รัสเซียเปลี่ยนมาใช้เป็นที่ผลิตโดรนแบบซาเฮดแทนครับสำหรับยูเครนการทำลายโรงงานผลิตโดรนและว่ามีความสำคัญอย่างมากเพราะว่าทางฝั่งของรัสเซียได้ส่งโดรนระยะไกลมากกว่า 100 ลำเข้าโจมตีเข้าใส่ยูเครนแทบทุกคืนยกตัวอย่างเช่นเมื่อคืนที่ผ่านมามีการโจมตีด้วยโดรนเกือบ 600 ลำส่วนทางฝั่งของยูเครนสามารถสกัดกั้นโดรนเหล่านี้ได้ราวๆ 95% นอกจากนี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนก็กำลังทำงานหนักอย่างล้นมือครับขณะเดียวกันยูเครนก็เริ่มใช้โดรนแบบ intercept รุ่นใหม่ในการสกัดกั้นโดรนแบบซาเฮดในน่านฟ้าของยูเครนและเริ่มมีระบบปฏิบัติการสำหรับสกัดโดรนซาเฮดโดยตรงเนื่องจากว่ายูเครนขาดแคลนระบบป้องกันภัยทางอากาศจึงต้องคิดค้นหาแนวทางใหม่ๆซึ่งก็เริ่มได้ผลแต่พวกเขาก็ยังคงต้องการเงินทุนอีกมากโดยเฉพาะจากยุโรปและอาสาสมัครชาวยูเครนครับทางนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารของไทยได้ให้ความคิดเห็นว่ายูเครนติดขัดแต่เพียงความต้องการขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศแบบแพทริออตหากได้มามากพอก็น่าจะปิดช่องว่างในทางนี้ได้เพราะว่าปัจจุบันยูเครนก็ใช้ทั้งเครื่องบินรบแบบ F-16 มิก 29 และเฮลิคอปเตอร์แบบ Mi-8 Mi-24 ในการสกัดกั้นโดรนของรัสเซียด้วยเรียกได้ว่ายูเครนมีอาวุธชนิดไหนก็พยายามที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการสู้รบกันในแนวหน้ากันบ้างซึ่งมีข่าวดีจากเขตซูมี่เราพบว่ายูเครนได้เริ่มทำการตอบโต้กับรัสเซียในพื้นที่ของหมู่บ้านคินดาติฟกาโดยมีข่าวว่าทหารรัสเซียในหมู่บ้านแห่งนี้ถูกปิดล้อมโดยกองทัพยูเครนและตอนนี้พวกเขาพยายามจะแหวกวงล้อมเพื่อถอนกำลังไปยังแนวหลังของตนเองแม้ว่ารัสเซียจะประสบความสำเร็จในบางส่วนในภูมิภาคนี้โดยสามารถยึดหมู่บ้านได้หลายแห่งแต่ว่าการบุกก็เริ่มหยุดชะงักลงแล้วและเป็นโอกาสของยูเครนในการโจมตีตอบโต้กลับอย่างที่ก่อนหน้านี้ยูเครนได้ปลดปล่อยหมู่บ้านอาดิฟกาไปแล้วและตอนนี้ก็ถึงตาของหมู่บ้านคินดราดิฟกาแล้วครับ ส่วนการรบกันที่เมืองโปครอฟรัสเซียพยายามบุกหนักมากขึ้นโดยบุกจาก3ทิศทางตามแผนที่นี้นะครับโดยในช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมารัสเซียได้ขยายเขตควบคุมหรือว่า gray zone เข้าสู่3หมู่บ้านและมีความพยายามที่จะบุกลึกเข้าไปอีกแม้ว่าสภาพภูมิประเทศในพื้นที่แห่งนี้จะยากลำบากก็ตามรวมๆก็คือรัสเซียมีเป้าหมายที่จะล้อมเมืองโปครอฟเอาไว้ให้ได้ครับ และลงมาทางพื้นที่ด้านใต้เราพบว่ารัสเซียมีการขยายเขตพื้นที่โซนสีเทาได้เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยครับ ทั้งนี้ลักษณะการรบในแนวหน้ากองทัพรัสเซียยังคงใช้รถหุ้มเกราะหนักและรถมอเตอร์ไซค์เป็นแกนหลักในการโจมตีตามแนวทางเดิมโดยเน้นการบุกเข้าใส่แนวป้องกันของยูเครนอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามยูเครนสามารถรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยการใช้โดรนโจมตีรถหุ้มเกราะเหล่านี้โดยตรงและใช้โดรนทิ้งระเบิดเข้าใส่แนวป่าเพื่อจัดการกับฐานราบรัสเซียที่หลบหนีออกจากยานพาหนะเหล่านั้นแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือรัสเซียได้ทำการเสริมเกราะให้กับรถถังและยานเกราะจำนวนมากทำให้การโจมตีด้วยโดรนไม่สามารถทำลายยานพาหนะเหล่านี้ได้ในทันทีทำให้ทหารรัสเซียมีเวลามากขึ้นในการหลบหนีเข้าสู่แนวป่าหรือว่าอาคารที่อยู่ใกล้เคียงแม้สุดท้ายยูเครนจะส่งโดรนตามเข้าไปโจมตีซ้ำก็ตามแต่นั่นก็ต้องแลกมากับเวลาและทรัพยากรที่มากขึ้น ส่วนทางฝั่งของรัสเซียจึงอ้างว่าสามารถขยายเขตควบคุมพื้นที่สีเทาได้เพิ่มเติมจากผลของการรุกในลักษณะนี้ซึ่งภารกิจต่อไปก็ต้องตกอยู่ที่กองทัพยูเครนที่จะต้องทำหน้าที่ผลักดันทหารรัสเซียให้ออกไปจากพื้นที่สีเทาให้ได้ ยูเครนใช้หลายวิธีในการตอบโต้ทั้งการส่งโดรนแบบ FPV โดรนทิ้งระเบิดขนาดใหญ่รวมถึงการใช้ฐานราบเข้ากวาดล้างโดยตรงนอกจากนี้ในบางจุดก็มีการนำรถถังแบบ T-64 และรถรบฐานราบแบบ BMP เข้าโจมตีฐานรัสเซียอย่างเฉียบขาดความได้เปรียบของยูเครนในสถานการณ์แบบนี้ก็คือฐานรัสเซียที่หลบหนีจากยานเกราะมักมีเพียงอาวุธเบาติดตัวส่วนอาวุธต่อต้านรถถังมีน้อยมากถ้าหากว่ายูเครนสามารถตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วก็จะสามารถผลักดันให้รัสเซียออกจากพื้นที่ไปได้ก่อนที่ฝ่ายรัสเซียจะได้เสริมกำลังหรือว่าเพิ่มอาวุธหนักเข้ามาในพื้นที่ครับแต่ถ้าหากว่ายูเครนตอบโต้ช้ารัสเซียก็จะมีเวลาในการส่งกำลังเสริมเข้ามาใหม่พร้อมกับอาวุธหนักนั่นก็จะทำให้พวกเขาสามารถตั้งแนวตั้งรับได้อย่างแข็งแกร่งและทำให้การขับไล่ของยูเครนทำได้ยากมากยิ่งขึ้นสรุปแล้วเกมนี้ก็คือการแข่งขันด้านเวลาและการชิงไหวชิงพริบกันในสนามรบอย่างแท้จริงครับ ต่อมาเราไปดูผลงานทางการทหารของยูเครนในแนวหน้ากันบ้างโดยกระทรวงกลาโหมยูเครนได้เผยแพร่คลิปวิดีโอผ่านแพลตฟอร์ม X แสดงเห็นการโจมตีด้วยโดรนแบบ FPV ของหน่วยปฏิบัติการพิเศษจากกองพันอากาศยานไร้คนขับที่ 14 ซึ่งสามารถทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียได้ถึง 2 ระบบได้อย่างราบคาบ โดยระบบที่ถูกทำลายมีดังนี้ 1. ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบบัค M1 ซึ่งเป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศพิสัยกลาง มีระยะการโจมตีอยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึง 35 กิโลเมตร พวกมันเป็นหนึ่งในเสาหลักของการป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียในแนวหน้า ใช้ยิงสกัดกั้นเป้าหมายได้จากระยะไกล เช่นเครื่องบินรบ หรือว่าโดรนโจมตี ต่อมาก็จะเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบสเตลล่า10 ถือเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยใกล้ ที่ติดตั้งอยู่บนรถสายพาน มีระยะการยิงประมาณ 800 ถึง 5 กิโลเมตร สามารถยิงสกัดกั้นเป้าหมายในระดับต่ำ เช่นโดรน เฮลิคอปเตอร์ และอากาศยานที่บินโจมตีต่ำครับ ในคลิปดังกล่าวโดรนของยูเครนได้บินเข้าโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำ จนระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียทั้งสองเกิดการระเบิดขึ้น ก็นับได้ว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับทหารของยูเครนนะครับ ส่วนต่อมาก็มีข่าวดีของยูเครนมาฝากครับ โดยเยอรมนีจะมอบความช่วยเหลือแก่ยูเครน เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ รวมถึงชิ้นส่วน และเงินทุนเพื่อสนับสนุนการผลิตขีปนาวุธระยะไกลของยูเครน ซึ่งสิ่งนี้อาจทำให้ยูเครนสามารถพัฒนาขีปนาวุธรุ่นใหม่ ที่มีระยะการยิงไกล 500 กิโลเมตร และมีหัวรบขนาดหนัก หากว่าพวกเขาทำสำเร็จ รัสเซียจะต้องเจอกับงานหนักอย่างแน่นอน เพราะว่าอาวุธแบบนี้มันจะไปสูสีกับขีปนาวุธแบบอิสกันเดอร์เอ็มของรัสเซียครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ